สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องอุบลคนบ้านโป่งครับ สิพามา ตำแจ่วบองครับ มาตำแจ่วบองครับพี่น้อง เดี๋ยวมันมีหยังแหน่ครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับ ผมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผมสิมาคั่วก่อนครับ ขั้นแรกครับ ผมสิเอาใส่กันเลยครับ คั่วใส่กันหมดเลยครับ สมุนไพร มีหยังแหน่ครับ มีตะไคร้ มีขิงไคร้ครับ แล้วก็มีข่าครับ ข่าเน้นให้เป็นข่าแก่นะครับ มันค่อยจะหอม เวลาเรามาตำ อันนี้เป็นขิงครับ ใส่ไปเลยครับ อันนี้เป็นหอมแดงครับ หอมแดงหัวน้อยหัวใหญ่หอมแขกได้หมดครับ ขอให้เป็นหอมแดงครับ อันนี้เป็นกระเทียมครับ หอมขาวครับ ใส่ไปเลยครับ สมุนไพรทั้งนั้นครับ อันนี้เป็นใบมะกรูดครับ ใส่เลยครับ ต้องคั่วครับ คั่วมันสุกครับ คั่วจนมันหอมมันนะครับ มันจะช้าจะเร็วก็อยู่เอากับจนมันหอมจนได้ครับ เครื่องทุกอย่างต้องคั่วมันสุกครับ เว้นปลาแดกอย่างเดียวครับ พริกผมคั่วไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่กระปุกไว้เรียบร้อยครับ เครื่องปรุงเอาไว้ทีหลังครับ ผมต้องตำอันนี้ให้มันละเอียดครับ แล้วค่อยมาใส่ปลาร้าครับ ใส่ปลาแดก ต้องคั่วให้สุก เดี๋ยวผมคั่วก่อนเนาะครับเนาะ ผมสิตำเอาครับ ผมบ่บดครับ ผมสิบ่บดบ่ปั่นครับ ตำเอามันค่อยแซ่บ คั่วบ่ถือว่าไหม้ครับเอาจนมันหอมแล้วครับให้มันหอมๆบ่ต้องให้มันไหม้นะครับเดี๋ยวมันจะขม ใส่ครกตำเลยครับบ่ต้องรอมันเย็นครับ ตำเคียงเรียบร้อยครับแล้วค่อยใส่ ครกใหม่เนาะครับ เดี๋ยวรอผมตำแล้วนะครับ รอผมตำแล้วนะครับ ปรุงเคียงกันเลยครับ เอามาใส่ ปลาร้าสับลงไปครับ ปลาร้าสับนี่ผมมีใส่ปลาร้าปลากระดีพร้อมครับ ปลาร้าปลากระดีแล้วก็ปลาร้าผมบดเองครับนี่ปลาร้าเป็นตัวครับ ปลาร้าเป็นตัวผมมาบดครับ ใส่ยางละครึ่งครับ ก็สิจากโลนึงนี่ครับอยู่นี่ผมกะเอา ผงปรุงรสครับ ใส่2ช้อนนะครับ2ช้อนชา แล้วก็มีผงนัวครับ ผงนัวใส่ 2ครับ 2ช้อนครับ แล้วก็มีน้ำตาลครับน้ำตาลทรายแดงครับ ผมใส่2ช้อนครับ ตำเลยครับ ยัวยัวยัว ตำเข้ากันสักหน่อยเดี๋ยวผมจะเอาพริกใส่ครับ เฮ็ดกินเองครับเฮ็ดกินเองบ่แม่นเฮ็ดขาย อันนี้สูตรผมครับอันนี้ตำลายสักหน่อยครับ ตำงวดก้อนน่ะมันตำหน่อยโพดหมดไฟ นี่ผมจะตำเพิ่มสักหน่อยครับ โอ้ยหอม หอมปลาแดก เอาพริกลงบาดนี้ครับ หนึ่ง สอง ตำครับตำ พริกนี้บ่ใครเผ็ดเลยครับ ผมใส่อีกสัก เครื่องซ้อนกันครับ เดี๋ยวเอาน้ำมะขามเปียกมาใส่ครับพี่น้อง น้ำมะขามเปียกครับ ใส่เลยครับ มักรสใดก็ตามใจชอบครับปรุงได้ครับ อันนี้สูตรผมครับ สูตรเฮ็ดกินเอง สูตรเฮ็ดกินเองครับ ตำเสร็จแล้วครับยั่วยั่วยั่วเสร็จแล้วครับยั่วจนมันเข้ากันนะครับ แบบเดียวกันแล้วครับก็ลาบปลาตอง ผู้ใดเคยลาบปลาตองครับ สูตรนี้ตำหลายครับ ถ้ามันบ่เผ็ดเราค่อยเพิ่มพริกอีกครับ เราเพิ่มได้ปรุงได้ สอนซิมๆครับ เผ็ดนี่พอดีครับ พอดีครับพอดีเนี่ย เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้ว แซ่บนัวขนาดเลยเดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยครับ ตักใส่ถ้วยแล้วก็ตักใส่อันกระปุกไว้ เป็นไงครับพี่น้อง เป็นยังไงเป็นได้กินปะครับ ปลาแดกบองเฮา สูตรนี้ตำขายได้ครับ ปลาร้าบองครับ สูตรเด็ดครับ